โอ้โหก็ดูฮะ my god ก็ดู มือปีศาจกดรัวๆแม่ก็ดูฮะ ชายคนนี้กดป๊อปแคทอย่างกับ auto click ครับผมก็ดู เออไวขนาดนี้หรือว่า auto click ว่าคนดูฮะ ใช่หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ต้องมาใส่หน้ากากเพราะฉันเห็นหน้าแกแล้วเจ้าหนุ่ม เห็นหน้าแกแล้วนะพ่อหนุ่ม <laughs> ขยันกดมากๆเลย เมื่อเป็นทหารเรือด้วยคุณดูฮะค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมก็ดู เป็นศัตรูเจอสัตว์อ้าอ้าวหาย พี่แกหายไปไหนอ่ะ แล้ววันนี้ครับผมเรามีข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจจากน้องๆในคอมเมนต์บอกพี่ครับพี่ มันมีในส่วนของเออทะเลด้วยก็คือตรงนี้ครับผมก็ดูฮะเป็น Meme Beach นะครับผมก็ดูเอ่อ เวลาเกิดอีก ยี่สิบสองนาทีนะครับผมคุณดูฮะซึ่งหนึ่งชั่วเออไม่ใช่ถึงครึ่งชั่วโมงจะเกิดตัวหนึ่งนะครับผมฮะก็วันนี้จะมาทำการเออหาเงินเพิ่มเติมเพื่อทำการซื้อฮาคิสังเกตแล้วก็เออตี Meme Beach ครั้งแรกนั่นเองฮะว่าเป็นยังไงว่าเราจะตีไหวหรือเปล่านั่นเองครับผมคนดูเงาว่าเดี๋ยวรอในส่วนของเออเจ้าทะเลเกิดก่อนก็แล้วกันนะคนดูฮะเท่าที่อ่านดูเห็นเขาว่ามัน drop ในส่วนของประตูแบบว่าสามารถ warp ไปไหนก็ได้นะครับผมดูฮะซึ่งมันไม่ใช่ผลไม้ปีศาจแต่เป็นอาวุธนะครับผมโอ้โหไม่รู้ drop เลยเท่าไหร่แต่ว่าอยากได้นะครับผมคนดูอยากได้มากอย่างนึงคือแบบผมมาบอกพี่ครับพี่ผลเนี่ยแหละดีแล้วสลับผลเออ Dog Meme เพราะมันสามารถฟาร์มได้ง่ายเลยก็โอเคครับผมอุ้ย ผมกำลังตีบอสอยู่ขออนุญาตแจมชเวฟโยนตายโคตรแรง ผลโคตรแรงอันละขออนุญาตเพิ่มดวงก่อนละกันคนว่าอยากลองสุ่มผลใหม่เพิ่มเติมดูผมเห็นพลังของผลปีศาจหนึ่งไม่รู้ว่าผลหรือว่าเออดาบนะครับผมเป็นแบบว่าเหมือนซากุระกำลังกลางอาณาเขตโคตรเท่นะครับผมอยากได้ผลนั้นมากไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมส่วน gem คูณสองนี้เราควรซื้อไหมคุณดูฮะ gem เราควรซื้อไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ดูฮะก็ไม่ได้จะไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะแต่ก็ซื้อไว้ก่อนละกันนะครับผมก็ดูเอาไป ฮ่าผลอะไรเอ่ยเฮ้ยผมโมจิมาโอเคดวงดี ถือดวงดีอยู่นะครับผมก็ดู แล้วก็ผลอะไรไม่รู้เต็มเลยนะครับผมก็ดูฮะค่อนข้างจะเยี่ยมากแต่ก็โอเคคุณรู้มีผลโมจิโอ้โหใช่ไหมคุณดูฮะ เก็บเลยผลนี้ดีหรือเปล่าน้องชายถ้าดีจะได้กินนะครับผมมันดีกับผลแล้วที่เราใช้อยู่หรือเปล่าอะเลือก <laughs> อันนี้คือการแต่งตัวหรือว่าเป็นหมวกมันนะก็ดูเป็นหมวกไอ้หมอนี่ว่าการแต่งตัวของเขาคุณเริ่มเยี่ยไม่ออกแล้วแมปเนี้ยก็ดูฮะเริ่มเยี่ยไม่ออกแล้วไม่ก็กว่าจะเกิดมันเกิดโคตรนานขอยัน re เซิร์ฟก็แล้วกันนะคนดูฮะผมว่าน่าจะไวกว่านะ re เซิร์ฟในการหาเจ้าทะเลนะครับผมผมคิดว่างั้นนะคนดูฮะว้าวเหมือนจะเจอคนไทยซะด้วยเซิร์ฟนี้นะครับผมคนดูขอยัดค่ะอะไรอ่ะ โอ้ยผลปีศาจโคตรเยอะเดี๋ยวมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยอะไรวะเนี่ยคนดูฮะสุ่มทิ้งสุ่มขว้างนะครับผมคนดูสุ่มทิ้งสุ่มขว้าง แล้วมันจะมีผลปีศาจที่ดีๆตกถึงเราหรือเปล่านะครับผมน่าจะมีผลกากหรือเปล่าดีแต่ก็น่าสนใจขอเก็บผลไว้ก่อนละกันสำหรับผลที่เรายังไม่เคยเล่นหรือว่ามีโอกาสจะเล่นนะครับผมแบบผลพระหรือเปล่านี้ ผลพระ <laughs> ผลผลทองอ๋อผลทองนะครับผมเอออันนี้เป็นผลหิมะนะครับผมฮะเลือกไม่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลย <laughs> ผลเยอะมากแล้วอุ้ยผลล่องหนก็น่าสนใจเอาไว้แกล้งคนนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเออฮาคิสังเกตมันสามารถมองทะลุผลล่องหนได้หรือเปล่านะครับผมเก็บไว้ก่อนอันนี้ผลอะไรวะคุณดู ผลน้ำผล water ใช้อันไหนก็เลือกโชว์มาผมว่าจะรู้คนสุ่มแล้วก็ดูไอ้หมอนี่นี่เองครับเป็นคนสุ่มผลนะครับผมได้เลยครับผมผมจะเลือกอย่างสุดความสามารถอุ้ยผลอะไรอ่ะคุณดู มีเรียกลูกบอลได้ด้วยนะครับผมผลอะไรอ่ะ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งอะไรใครขี่หัวผมว่าไอ้หมอนี่รวยคุณดูฮะน่าจะของเงินได้นะครับผมจะได้ว่าเอาไปซื้อฮาคิสังเกตนะครับคุณดูฮะพอจะมีเงินสักล้านไหมขอสักล้านแล้วกันนะ เพราะว่าตอนเออฮาคิสังเกตมันสองล้านเท่าไหร่วะคุณดูสองล้านไหมผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้เรามีอยู่ล้านห้าล้านสามนะครับผมเราเก็บนิดหน่อยเราก็จะได้แล้วนะฮะคนดูเดี๋ยวให้แป๊บโอ้โหใจดีที่สุดไปเลยนะสำหรับเออหมอนี่นะครับผมคนดูมันต้อง trade หรือต้องยังไงอะคนดูฮะ trade ไหมคนดูฮะ trade แล้วกันนะน่าจะส่งเงิน trade ได้อะไรอะเฮ้ยมัน drop เงินอย่างนี้ได้เลยอ่ะคนดูได้เงินมาแล้วนะครับผม drop เหมือนดาฮูดเลยคนดูเขาให้มาส่งล้านคนดูฮะโอเคสวยเลยขอบคุณมากครับผมกดรับไปเลยกันละกันตอนนี้เรามีเงินสามล้านสามมันแปลว่าเราสามารถที่จะเออซื้อฮาคิสังเกตได้แล้วนะครับผมคนดูขอบคุณมากครับพี่ชายใหญ่เย้สวยเลยทีนี้แหละคนดูฮะเราสามารถหลบหลีกศัตรูที่เข้ามาจู่โจมเราได้นิดหน่อยแล้วนะครับผมคนดูสองล้านห้านะครับผมคนดูฮะโอเคเรียบร้อยทำการกดกันเลยว่าเป็นไงนะครับผมอ่ะเหมือนเหมือน Blox Fruits นะคนดู เหมือนเหมือน Blox Fruits นะครับผมเสียงก็คล้ายๆอยู่นะครับประมาณนี้เลย เราไปดูเดี๋ยวซิว่าทะเลนั้นจะอีกนานหรือเปล่ากว่าจะเกิดนะครับผมคนดูฮะ โอเค ห้า สิบหกนาทีโคตรนานนะคนดู โคตรนานระหว่างรอระหว่างนั้นก็รอกดนี่ก่อนแล้วกันนะครับผมคนดูฮะกดยังไงเนี่ย กดทำไมเนี่ย กดทำไม ไม่มีอะไรทำนะครับผมก็ดูรอเจ้าทะเลเกิดกูย้ายเซิร์ฟละเซิร์ฟนี้ไม่ไหวหรอกคนดูรอนานเกินแล้วคนไทยที่ไหนมันว่างไปกดสิบเอ็ดล้านนะคนดูฮะมันว่างขนาดนั้นเหรอปอนปอนทีเอสซ่าศูนย์เองว่างขนาดกดแบบสิบเอ็ดล้านเลยเหรอเออดูว่างนะคนดูฮะระหว่างรอก็ฟาร์มแล้วกันว่าฟาร์มง่ายด้วยสลับเออผลปีศาจนี้นะอุ้ยเดียวคนดูฮะ กลางอาณาเขตนะครับผมก็ดูผลซากุระผลอะไรอ่ะอยากได้ ผลอะไรก็ไม่รู้ เหมือนเหมือนผลของมันโก้เลยคุณดูฮะสีคล้ายผลมันโก้แล้วครับผมเนี่ยคุณดูฮะกลางอาณาเขตดูดิโคตรเท่นะครับผมคุณดูฮะผลอะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยฟาร์มยาวๆนะครับผมคุณดูฮะ ฟาร์มตรงไหนก็ได้นะเพราะว่าเออเกมนี้มันฟาร์มยังไงเวลก็ขึ้นเยอะนะฮะคุณดูที่ขนาดที่เออไม่ใช่เวลเราไม่ยังขึ้นเยอะเลยคุณดูฮะแล้วเราจะทำให้บอทหยุดไล่เขายังไงเดี๋ยวคุณดูฮะขอโทษนะจะไม่ตั้งใจจะฆ่านายแต่มันมาตีเองฉันขอฉันขอโทษนะพ่อหนุ่มจะไม่ตั้งใจอุ้ยอะไร drop อะ giant banana นะครับผมคุณดูฮะ คืออะไรอะเดี๋ยวขออนุญาตแวะดูเลยแล้วกันนะครับผมคุณดูของตกแต่งหรอ เออไม่ใช่อาวุธใช่ไหมคุณดูอาวุธก็คือเราแลกมาแล้วนะครับผม ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นี่คืออะไร quest scroll อ่ะอันนี้คือจะซื้อมานะครับผมคุณดูฮะหนึ่งล้านนะครับผมคุณดู อ่านี่ไงคุณดูฮะ เป็นของตกแต่งนะครับผมบวกฟื้นฟูเลือดด้วยอุ้ย ฮิวเลือดนะครับผมก็ดูโอ้โคตรเท่เป็นกล้วยอยู่ข้างหลังนะครับผมเป็นกล้วยยักษ์กันเองหมอนี่กำลังตั้งใจฟาร์มอ่ะเดี๋ยวช่วยฟาร์มแล้วกัน damage ไม่พอโอเคแล้วหนีจาก Blox Fruits มาก็ยังจะมาเจอโปรที่นี่นะคุณดูฮะ ยังจะมาเจอโปรที่นี่เหลือจะเชื่อเลยคุณดูฮะไก่ตัน ไก่ตันจะอยู่ที่เหรอเนี่ยให้ตายเถอะ เข้ามาเลยเจ้าฟักทองเข้ามาเลยตัวนี้มันต้องเสกตีนะครับผมคนดูแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องตีตัวไหนถึงจะได้ที่เสกมาเนาะแต่ต้องเสกตีนั่นเองฮะ โอ้โหโคตรเท่พลังโคตรสวยสิบเอ็ดนาทีโอ้นานมากๆมาตีกันหมดแล้วเหรอเนี่ยคนดูฮะมันตีกันไปหมดแล้วเหรอทุกเซิร์ฟมาแม่งต้องแบบสิบนาทีขึ้นทุกเซิร์ฟเลยนะครับผมคนดูฮะ เรามาฟาร์มที่นี่กันต่อเลยกันละกันนะคนดูฮะขออนุญาตรับ quest เป็นโอบามานะคนดูไม่ได้สำรวจเลยคนดูฮะมาเป็นโอบามาเวอร์ชันขยายยักษ์ได้นะครับผมคนดูโอ้ยมีม พีระมิดโอบามานะครับผมเป็นมีมนั่นเองฮะ มันต้องมีของ drop แน่ๆคนดูแต่ไม่รู้คืออะไรว่าผมจะได้นะคนดูฮะหวังว่าจะได้นะสู้เขาบอดคุง สู้เขาเจ้าหมา สู้เขา นั่นแหละมันมีเสียงโอบามาด้วยคนดูฮะโอบามาระหว่างรอก็ฟาร์มข้าวเวลาไปก่อนกันละกันนะคนดูฮะรอทะเลเกิดซึ่งมันก็ครึ่งชั่วโมงนะคนดูฮะ เรียบร้อยอุ้ยอะไร drop ว่ะ อุ้ยคนดูดาบเพชรไมค์ครับนะครับผมขออนุญาตสวมใส่ ดาบเพชรนะครับผมคนดูฮะ โอ้ยพุ่งเข้าไป warp ตีนะครับผมโคตรเจ๋ง แล้วก็ท่านี้ที่เออใช้ดาบในการพุ่งออกมาเองฮะเป็นดาวตกนั่นเองเฮ้ย เท่เท่เท่ที่ชอบที่ชอบก็ดู เงาว่ะเอาไว้บิงได้นะครับผมแล้วก็ได้ต่อ combo ได้ ไงคนดู combo สายดาบนะครับผมฮะ ผมเห็นอะไรแวบๆบนยอดแล้วนะคนดูฮะมันคืออะไรอ่ะ คือ ลิกโรก็ดู น่าสนใจขออนุญาตกดเลยกันละกันนะครับผมคนดูฮะ มันต้องได้อาวุธแน่นอนผมว่าเหมือนกับไอ้ที่ก่อนแรกแน่ๆนะครับผมผมว่านะใช่ไหม อะไรอ่ะ อ้าวกูตายนั่นแหละครับคนดูฮะไม่น่าไปกดมั่วกดซั่วเลยคนดูตายเลยอ่าปลดล็อกที่ฟาร์มใหม่แล้วคนดูฮะแต่ตอนนี้คือเวลเราเกือบจะ หนึ่งพัน แล้วนะคนดูฮะเก้าร้อยห้าสิบสามนั่นเองครับผมคนดู แม่แต่ฟาร์มที่แรกคนดูฮะขี้เกียจไป ขี้เกียจฟาร์มฟาร์มตัวไหนก็เหมือนกันเนาะเกมเนี้ยแล้ว drop อะไรอีกเนี่ยคนดูฮะ drop เยอะจังอ่ะตัวนี้แบบ drop โคตรเยอะคนดูสองอย่างแล้วนะครับผมอ่ะดูซิเมื่อกี้ drop อะไรมา หมวกโอบามานะครับผมฮะ ใส่ไป ใส่เลยแล้วกันนะครับผมคนดูพอใส่แล้วเป็นไงบ้างคนดูฮะโคตรโคตรอุบาทในโคตรอุบาทเลยอ่ะเราไปดูทะเลกันเลยฮะว่าจะเกิดหรือยังนะครับผมคนดู Sorry โอเคเหมือนเซิร์ฟนี้เหลือหนึ่งนาทีคุณฮะได้ตีได้เงาวะเหลือแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นในการตีนะครับผมก็ดูฮะและการตีครั้งแรกของเราจะได้หรือไม่นะครับผมเอาล่ะครับผมว่ามีมบีดเกิดแล้วคุณดูฮะขออนุญาตมุ่งหน้าไปเลยกันแล้วกันอยู่ไหนอ่ะตรงนั้นโอ้โหคุณดูฮะนี่หรือเจ้าทะเลคุณดูฮะ สามหัวเนี่ยนะคุณดูขออนุญาตตีเลยกันแล้วกันนะ ก็มาวะ นี่เลย นี่เลยต่อขโบยากแกคุณดู เราไม่สามารถว่ายน้ำได้กูต้องใช้อะไรก่อนปะเนี่ยโอเคอึ๊บนั่นแหละโดนว่ะ ทุก skill ทั้งหมดที่มีใช้หมดก็ดูขอจะใช้หมดกากาศ โยนนี่ โอเคขอแยกคำรามไปเลยก็แล้วกันตัวอย่างใหญ่คุณตีแรงก็เดตีแรงไหม ตีแรงหรือเปล่า ฮึบโอเค ง่าวตีตั้งนาน damage ไม่พอผมตีเบาขนาดนั้นเหรอคุณดูฮะโอ้โหโคตรเศร้ากูก็ตีตั้งนานเงาว่าเราขอเป็นเผ่าแล้วกันดูฮะอยากเป็นเผ่าเงือกจะได้แบบว่ายน้ำตีได้เมื่อกี้เราไม่ได้ว่ายน้ำเลยนะครับโอเคได้เปิดเผ่าเงือกจริงด้วยครับผมถือว่าดวงดีงั้นเดี๋ยวรอทะเลเกิดอีกตัวหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมฮะเสียดายมากแต่ตอนนี้เราว่ายน้ำได้แล้วนะคุณดูฮะเมื่อกี้เราเกือบจมน้ำไงทำให้เราแบบว่า damage ไม่พอเพราะว่าพะวงในการตีนะครับผมแต่ตอนนี้คือเป็นเงือกแล้วน่าจะได้แล้วมาครับผมคุณว่าเกิดแล้วในที่สุดก็ได้เวลาตีของเรานะครับผมก็ดูและคนตีน้อยมากตัวนี้นี่เลยตัวนี้เราสามารถว่ายน้ำได้แล้วทำให้เราสามารถตีผมว่ารอบนี้ยังก็ได้นะคนดู damage อะ ยังไง damage ก็ถึงนะครับผมก็ดูถ้าเกิดเราไม่โง่พอนะถ้าเกิดเราไม่โง่พอนะคนดูฮะตัวใหญ่มาก เหมือนขี้เกียจทำอ่ะคนดู เหมือนขี้เกียจทำทะเลอะเอาล่ะคนดูฮะหวังว่ามันจะ drop นะคนดูผมว่าจะ drop นะอึ๊บ โอเค ใกล้ตายหรือยัง ใกล้ตายหรือยัง ตายได้แต่เงินกับ gem กับเลเวลนะครับผมก็ดูฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกี่เวลเดี๋ยวคุณดูฮะกี่เวลเนี่ยอ่าโอเคเงาเข้าไปคุณดูฮะเรามาถึงฝั่งเลเวลยัง up ไม่หยุดนะครับผมเราเวลเกินหลักพันแล้วก็ดู เมื่อกี่เวลเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว up เยอะเกินไปแล้วนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ bug หรือเปล่าเดี๋ยวคุณดูขออนุญาตรีเกมอ่าโอเคกลับเข้ามาใหม่ดูสิ เรียบร้อยคุณดูฮะเวลหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าสิบแปดนะครับผมก็ดูวู้ใช้ได้เลยนะครับผมเซิร์ฟนี้เท่าไหร่เซิร์ฟนี้สิบสามนาทีนะครับผมก็ดูฮะรอหน่อยละกันเนาะมาจะ drop ไหมเนี่ยให้ตายเถอะกว่าจะรอตีพอรอตีเสร็จแล้วไม่รู้จะ drop หรือเปล่านะครับผมประตูอยากได้ประตูไม่รู้มันเออมัน drop อะไรเพิ่มเติมบ้างแต่ก็อยากได้โอ้สองพันได้อยู่คือเรียบร้อย ไม่ drop นะครับผมมีแต่เวลกับเออ gem นะครับผมดูที่ drop นะฮะ แล้วเร็วก็ขึ้นไม่หยุดอีกแล้วนะครับผมแค่ไม่ต้องฟาร์มถ้าเกิดเราฟาร์มแบบนี้น่าจะไวเดี๋ยวคนดูฮะฟาร์มเจ้าก็ไวเหมือนกันนะดิรู้สึกว่าการตีตัวหนึ่งเวลจะขึ้นเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ครับผมฮะค่อนข้างเยอะนะคนดู ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมใช่ไหมพ่อหนอม โอเคทีนี้นะครับผมผมว่าน่าจะพอของปากของคอสำหรับการตีทะเลดวงไม่มาเลยเว้ยให้คนดูดวงไม่มาเลย อันนี้คืออ่าเฮ้ยเหมือนเรา drop แล้วนี่คนดูฮะนี้ drop ไปนี่โอเค อาวุธใหม่นะครับผมมายอมเสียเงินสามล้านห้าเพื่อสิ่งนี้ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าสำหรับอาวุธใหม่นะครับผมฮะเป็นเอ่ออาวุธระดับไหนอะ tier ไหนเนี่ย Tier โอ้ tier แดงเลยเหรอตำนานเลยเหรอตำนานน่าจะดีหรือเปล่าคนดูใช่ไหมล่ะคือชื่อว่าตำนานนะคนดูฮะมาลอง skill หน่อยแล้วกันสลับเอออาวุธอันใหม่ของเรานะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมคนดูฮะ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่ดีกว่าคนดูเรื่องต่อมา skill X นะครับผม วู้ ก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมแต่น่าจะแรงแหละมั้งมาหลับตำนานเลยนะคนดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย